สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะในรายการอะไรเอ่ย
ตี้สี่ Reaction
วันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญนะคะ จากช่อง
จากช่อง
ช่องช่อง
เมียว Reaction ค่ะ
อ่ะแค่นี้ค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ มาร่วมดู reaction กับเราด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction อะไรคะคุณกาย
วันนี้จะมา reaction เรื่องเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนอจินไตยครับผม เย้
เย้ไปดูกันเลยค่ะ
ดูเลย
ยกเสียงมาก่อนไป
ผีไม่น่ากลัวเลย
น่าเหี้ยที่ผ่านมา
มึงเคยดูยังเคยจำไม่ได้ อืม
อะไรอะ
ใครอะ ที่เก็บ
มีคนไปเอากระเป๋าเขาก็ลงไปแล้วก็กลับบ้านเลยมีเสียงเที่ยง กูเลิกก็
พอแกลงไปทิ้งขยะ
โทรกันนะ อืมถัก
คนอื่นก็กลับไปหมดแล้ว เหลือแต่พวกฉันที่รอแกอยู่ ตอนแรกฉันก็กะจะแกล้งแกเล่นๆน่ะ พอได้ยินเสียงแกเดินขึ้นบันไดมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ล็อกประตูเร็วล็อกประตู
นี่ดอกอีกายกูตกใจมึง ไอ้เหี้ยไปมันเข้าไอ้สัส
ก็ได้ยินหรอก
เปิดประตู อีปากูบอกให้เปิดประตู อีปา กูบอกให้เปิด
อีวีแม่งขึ้นไปปะวะ
อีวิว เปิดเดี๋ยวนี้
มึงไปดูดิ
อีปา อีวิวกูบอกให้เปิด กูบอกให้เปิดประตู เปิดเดี๋ยวนี้ อีวิว อีปา กูบอกให้เปิด เปิดเดี๋ยวนี้ เปิด กูบอกให้เปิด เปิด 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 เพราะว่า
อืมอืม
เออมันรู้ว่ามันเป็นพวกเดียวกันกับไอ้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังอะรู้สึกว่าไอ้ฉากไอ้ฉากเนี้ยบอกว่าไอ้ฉากเนี้ยที่ห้าที่มันวิ่งหนีกันอะก็คือไอ้เนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยมันเป็นเหมือนโดน ผีนางรำอะ แต่เพราะว่าตอนจบอะมันมันทำมือตรงๆเนี้ย ตรงเนี้ยแทงแบบวิ่งไปแทง
อืม
อะไร อยู่ดีๆผ้าม่านก็หล่นลงมาไม่ไม่แกบอกมันเป็นเอเลี่ยนหรอมันไม่ใช่เอเลี่ยนเว้ย มันมันเป็นหุ่นนางรำเว้ยไอเด็กคนนั้นนะคือหุ่นนางรำในห้องนางรำนั่นแหละ
เอเลี่ยนเว้ย สีเขียว
จะร้องไห้
แต่สุดท้ายอ่ะมันก็เป็นแค่แบบไอ้อาจารย์ด้วยเพราะมี
ใช่ใช่
มันวิ่งหนีแล้วมันมาเว้ยเรียกอาจารย์
อืม
ที่เนี้ย
บอกเลย
ไม่มีคนเดียวที่รอดไม่ใช่หรอไอแพรไอคนที่เป็นแพลวอะ
อืมอืม
สั้นปะ
ไม่ไม่ผมยาวที่เป็นอันนั้นอะแพลวอะแพลวเล่นอะ
กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันเพราะไอ้นั่นมันวิ่งหนีเหมือนกันอะแล้วอาจารย์อะบอกว่า
อืม
ไม่ให้มันอยู่หลังรถอะก็เลยเหมือนกัน
ใช่ ก็คืออาจารย์อะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเว้ย
อืม
แบบอืม แล้วไอ้สามคนนั้นก็คือไปเป็นนางไอไปเป็นหุ่นนางรำในห้องนาฏศิลป์เลย
โอ้
อืม
แย่
ใช่นางรำหุ่นนางรำในห้องนาฏศิลป์ก็เพิ่มมาอีกสามตัวเว้ยก็คือไอ้สามคนนั้นที่ตายนั่นแหละ ใช่แปลว่าหุ่นก่อนหน้านี้ที่ใส่ชุดเหลืองอ่ะก็คือไอเด็กผู้หญิงผมสั้นอ่ะอันนั้นอ่ะเออคือมันเว้ย อืม ใช่ใช่
อ๋อ
ที่อาจารย์โทรมาบอกว่าให้พยายามทำตัวกลมกลืนกับคนอื่นอ่ะก็คือไม่อยากให้แปลกแยกจากคนอื่นเว้ย เพราะแบบอืมอยากให้นางมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เพราะว่าแบบมันเป็นแบบเอเลี่ยนอะไรเพราะมันไม่เป็นสีเขียวเว้ย
ใช่เรื่องเป็นสีเขียว
เออ
อืมอืม
อาจารย์ ระดับ ว่าแบบเป็นแบบเด็กเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
ห้องแหละ
เออ เหลี่ยมจัดอะเหลี่ยมจัด
กูเพิ่งเห็นนะมึงเปิดกล้องอะไร
อืม ไม่มัน อืมอืม
ตอนแรกรีวิว เข้ามาแบบตอนหลังเลยว่าแบบ ว่าแม่งนั่นกัน
ใช่ใช่ใช่ มันมาแบบว่าตกใจด้วยบางฉากเว้ย
อืม
เออ ใช่ตอนแรกๆอ่ะเราว่าน่ากลัวกว่า
ไอ้เรื่องแบบไอ้เรื่องวานิดาวานิดา
ไอเรื่องวานิดาหนังผีเลยแบบเป็นผีเลยอะ
อันนั้นคือจริงอ่ะ อันนั้นมันหลอน
อืม อุ้ยลุงงี้น่าจะเปิดเพื่อนเพื่อนร่วมห้องปะ มันเป็นหนังแนว้จิตวิทยาน่าจะแบบน่าดูกว่า
โอ
บอกเลยว่าในในฉาก
โอ้ god
ของเรื่องเนี้ยเพื่อนห้องนี่คิดว่าหลอนสุดแหละมันเป็นแบบ หลอน
เราชอบช็อตไอ้นี่ช็อตไหนวะช็อตตอนที่ตัวคนคนผมสั้นอะที่เป็นนางรำอะที่นอนนอนบนเตียงอะที่แบบเอาหัวมาที่เก็บหัวมา เออเราชอบช็อตนั้นมากแล้วที่แบบเราเป็นโคลนเหมือนแบบมีคนนอนอยู่อะ
เข้าไม่ไหว
เออนั้นน่ะหลอนมากหันมาหันมากี่ทีก็หลอน
เออฉากนั้นแหละเป็นเป็นคำเฉลยไงว่าแท้จริงแล้วนางรำก็คือตัวนางเองนั่นแหละ
อ๋อ
อืมแต่เหมือนนางแบบไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นนางรำอะไรอย่างงี้ปะก็เลยแบบออกแนวตกใจนิดหน่อย
อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะ ที่อธิบายไม่ถูกมันที่มันมาเป็น
อืม อาจารย์อยู่เบื้องหลังไม่รู้ว่ามันทำอะไรกันอะ
อืม
อืม
ก็อาจจะควบคุมอะไรอย่างงี้เปล่า
ฟันฟันที่อยู่ในหุ่นอะคือฟันของนางใช่ไหม
ใช่
จริงปะ อ่ะ
กลัวมากกูกลัวมาก แล้วมันก็จะกลับมา
เป็นการแบบว่าคุณใส่แบบอารมณ์แบบปีศาจซาตานอะไรอย่างงี้ไหม เอ้ยแต่ว่าที่นางตั้งคำถามกับอาจารย์อะที่นางตั้งคำถามกับอาจารย์
มึงตัดช็อตนี้แล้วมึงตัดช็อตนี้ไปด้วยนะ ไอ้เหี้ยดูเยอะร่างทรงเข้าเลย
ไม่ไม่ที่นางตั้งคำถามกับอาจารย์ว่าตกลงแล้วว่าผีในหุ่นมีจริงไหมคือยังไงวะทั้งๆที่นางก็เป็นผีเองอะ
นั่นอะ
อืม
มันไม่รู้ตัวเองว่ามันตายอ่ะ
อืมเอออ่ะอาจจะเป็นแนวนั้นคิดคิดอยู่เหมือนกัน น่าแกล้ง
หรือมันไม่ยอมรับความจริงหรือเปล่านางก็ดูรู้ตัวจากตอนที่ไอ้นั่นอ่ะจะมาจะมากอดเอวเห็นปะคือนางรู้ว่าตัวเองเป็นหุ่นว่าตัวตัวเองอ่ะแบบแข็งอ่ะแข็งเป็นหุ่นนะนางก็เลยไม่ให้กอดเว้ย
ใช่ เออก็ไม่อยากให้
เออใช่ไหมเป็นไปได้ปะที่นางไม่ให้กอดอ่ะ
หนังมันก็ไม่ได้เฉลยปมเท่าไหร่ปะ
ก็จะเข้าไปดูทำไม
อืมมึงจะว่ากูทำไม ก็กูอยากเข้าไปดู
เหมือนหุ่นมันบังคับมันหรือเปล่าเพราะว่ามันมีร่างมัน
ซิงค์ซิงค์กันอย่างเงี้ยหรอ
อืมไม่แน่ คือทำไมอ่ะเอาอีกแล้วเอาเหมือนมือนะ
เออคือ
ใช่ใช่ใช่
คือมันมันมันต่างความคิดอะคือมันไม่สามารถแบบพูดออกมาได้อย่างฉลาดแบบอธิบายไม่ถูกอะ เออแต่ตอนหลังมันก็รู้ตัวว่ามันก็เกิดจากอากาศ
ใช่ตอนที่มันแทงเพื่อนมันอะที่มันผลักอันนั้นแล้วก็แขนมันแข็งก็ไปแทงเพื่อนมันอะมันก็แบบพูดว่าขอโทษนะ
อืม
ที่เราจำไม่ผิดนะบอกมันขอโทษด้วย
คือหรือว่าหรือว่ามันไม่อยากทำหรือว่ามันโดนบังคับแบบ
โดนตัวเองที่เป็นเป็นหุ่นบังคับอีกทีนึงงี้หรอ
อืม
แต่แต่ถ้าแต่นั่นแหละแต่แบบก็เหมือนมันน่าจะแบบโดนบังคับในด้านหนึ่งแต่ตัวมันอาจจะไม่อยากทำก็ได้
อืมไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็นแนวนั้น
เออ เหมือนมันอยากรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
อ่า
ก็เหมือนมันเล่นเกี่ยว
เออว่ะ
เออ
กับ
ทั้งเรื่อง
สกูบี้ดูบีดู
ก็เหมือนมันเล่นเกี่ยวกับ
แนวจับผีนะ
Where are
ความเชื่อของไทยด้วยปะ
แต่ไม่มีผีจริงเลยสักเรื่อง
แบบ เล่นเกี่ยวกับความเชื่อในชีวิตจริงกับห้องนาฏศิลป์อะ
อืม
ไม่มันไม่มันมันไม่เหมือนอยากจะอยากรู้เว้ยเออ
นะไม่ เออนางอยากรู้เว้ย
อยากรู้ว่าแบบว่ามันมีอะไรอ่ะ
ก็ดูฉากมันมองหุ่นอะ
เออ
มองแบบ เนี่ย
โอ้ยเหี้ยมันน่ากลัว
เออฝนน่ากลัว
เออมันน่ากลัวเชี่ยวแก
มาแต่ว่าไอตอนที่หุ่นมันแบบมาแอบดูตรงประตูห้องนาฏศิลป์น่ะ
อันนั้นหลอนอ่ะ
คือเหมือนแบบจับตาดูอยู่หรือเปล่าจับตาดูอยู่ฉันจับตาดูแกอยู่นะ
เออ บางบางทีเออแบบว่าอย่าอย่าแบบว่าอย่าลอกแรกว่าแบบจะออกไปจากหุ่น
เว้ย คือเหมือนมันโดนบังคับอีกที
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม เออ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วที่นางจะเดินกลับไปแต่ว่าโดนเสียงอันนั้นขัดเอาไว้ก่อนคือนางจะกลับไปต่อยหน้าหรือเปล่าก็มาดิ ก็มาดิค่ะเอออาจจะ
เออ
ก็
นางอาจจะแบบไม่ถูกกันไงก็จะแบบอะไรอ่ะ นึกออกไหม
ก็มาดีฮุ
อาจจะมองห้องปีกปะอะไรอย่างเงี้ย
กฮุก
ก็เป็นไปได้ก็จะ
แต่แต่ถ้าบอกในไม่แต่ก็พูดในเชิงหนังอะ ในเชิงมูดหนังซาวอะไรอย่างงี้ดีกว่าจะได้ไม่กลัวกัน
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ซาวหล่อน เออโทนสีได้มาก
แต่ว่าผีทำออกมาไม่น่ากลัวเลยนะ
แต่ว่าแล้วแต่จังหวะด้วย
อืมผีมันแบบ
ผีผีที่ที่เป็นสีดำๆอะไม่สวย
มันมีซาวบางตอนที่เป็นซาวแบบ surround อ่ะ
เอ้า
เคยได้ยินบ้างแบบ
ที่มันบิวบิวใช่ไหม
มันเป็นซาวแบบ surround อ่ะ
ที่มันแบบวื
พูดแบบเนี้ย
ใช่ไหม
เออ
เราวะ
เออมี
หลอนดีเหมือนกัน
ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดฉากมันก็มีแล้ว
ที่มันโอ้ โห
ได้ยินอยู่
แต่ด้วยความ sound มันก็ตื่นเต้นตามเว้ย บรรยากาศอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบเอ่อมุมกล้องอะที่เขาแบบ
มันสนุกเลย
เออเออมุมกล้องมันบิ้วเราเว้ย
ว่า เออมุมกล้อง จริงสายไปสายมาแบบว่าหันหันแล้วหันอีกมันก็แบบตกใจชิบหาย
เหมือนเหมือนเป็นมุมกล้องตัวละครอ่ะ
อืมอืมอืมไม่ชอบงั้นเลยแม่ง
ใช่ใช่
แล้วตาเหลือกทำไมมึงอยู่
อยู่อะ แล้วเนี่ยกลัวตอนฉากห้องน้ำมันแหละสุดแหละเพราะเนี่ยเป็นคนชอบนี่เป็นคนชอบเข้าห้องน้ำแล้วชอบ้ก้มมองเว้ย
วู้ฮู้ วู้ฮู
เป็นไหมเนี่ยเป็นเว้ยแล้วเข้าน้ำเนี่ย
ไม่ ค่ะ
ก้มเว้ย
กูเป็นเว้ยกูชอบก้มมอง
อีดอกเล็บก็ยาว
ขอโทษ
ไม่ไม่มีใครเป็นหรอแบบเข้าห้องแล้วต้องส่องดูข้างล่างอะ
แบบเออแบบเวลาเห็นเท้าคนเดินผ่านอย่างเงี้ยก็จะแบบ
เออไม่มีสองห้องข้างๆเลยเว้ย
เออวางห้องน้ำวิอะไรเราไง
นี่จะคิดว่าแบบว่าเชี่ยไม่เป็นกันยังไงวะเนี่ย
เรากลัวโดนแบบแอบถ่ายอย่างเดียวเลยแบบหยิบโทรศัพท์มาถ่าย
โคเล็กเคยยี่ที
คอเลยเคยยี่ที
ยี่ที
ถ้าหนังมันก็ดีอยู่นะถามว่าได้มีความรู้สึกดีแบบ
ใช่ใช่
อ่า
จิตวิทยาดี สนุกดีนะ
ใช่แนะนำให้ทุกคนลองไปดูได้นะคะแล้วก็มาเมนได้ว่าแบบเป็นยังไง
ถ้าใครดูแล้วก็ลองไปวิเคราะห์กันดู
ใช่ ว่าเป็นยังไง
ใช่ คือใครมีความคิดเห็นยังไงก็เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยก็มาคอมเมนต์มาบอกได้จะได้แบบได้แบบรู้นะ
ใช่แล้ว
ถ้าชอบก็ ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กด
กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องเมียว
กด subscribe ที่ช่อง
Reaction กันด้วยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะตี้สี่นะคะตี้สี่แต่วันนี้เรามีห้า บ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณนะคะวันนี้ที่เข้ามารับชมพวกเรานะคะขอบคุณมากเลยลืมติดตามอีพี
ฝากช่องเมียว Reaction ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะคะทุกคน